สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันจันทร์ที่ 30 กรกฎาคม พุทธศักราช 2561 ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเปิดอาคารเฉลิมพระเกียรติ อาคารเทคโนโลยีการเกษตรเสมือนจริง ที่สถานีวิจัยลำตะคอง จังหวัดนครราชสีมา วันนี้เวลา 15:41 นาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังสถานีวิจัยลำตะคอง ตำบลหนองสาหร่าย อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ทรงเปิดอาคารเฉลิมพระเกียรติเรือนกระจกหลังที่ 1 และอาคารเฉลิมพระเกียรติเรือนกระจกหลังที่ 2 ซึ่งสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย หรือวว.จัดสร้างขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสมหามงคล ทรงเจริญพระชนมายุ 60 พรรษา 2 เมษายน 2558 ทั้งนี้เพื่อประโยชน์ต่อการเรียนรู้ทางด้านพฤกษศาสตร์ การเกษตร วิทยาศาสตร์ชีวภาพ การอนุรักษ์พันธุกรรมพืช และความหลากหลายทางชีวภาพแมลง ที่เกี่ยวข้องกับด้านการเกษตรและสิ่งแวดล้อม รวมทั้งเป็นที่นำเสนอความรู้เกี่ยวกับความเป็นมาหรือวิวัฒนาการ การใช้ประโยชน์จากพืช วิวัฒนาการพืชตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน ตลอดจนเป็นแหล่งรวบรวม และจัดแสดงความหลากหลายทางชีวภาพด้านพืช ที่ถูกต้องตามหลักวิชาสากล เพื่อการวิจัยต่อยอดบ่งองค์ความรู้ของเศรษฐกิจฐานชีวภาพ นับเป็นแหล่งเรียนรู้ทางด้านการเกษตรและพฤกษศาสตร์แห่งใหม่ของประเทศไทย และภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งได้รับพระมหากรุณาธิคุณ พระราชทานชื่ออาคาร โดยอาคารเรือนกระจกหลังที่ 1 จัดแสดงพันไม้หายากของไทยและต่างประเทศ ส่วนอาคารเรือนกระจกหลังที่ 2 เป็นพิพิธภัณฑ์จัดแสดงแมลงเขตร้อน และวิวัฒนาการพืช พร้อมเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการวันที่ 1 สิงหาคมนี้ โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการมหัศจรรย์พันไม้หายากครั้งที่ 1 ที่จัดแสดงพันไม้หายากทั้งของไทยและต่างประเทศ แบ่งเป็น 6 ชนิด ได้แก่พันไม้หายาก พันไม้อิงอาศัย พันไม้แอลไพน์พันไม้น้ำ พันไม้ทะเลทราย และพันไม้วิวัฒนาการต่ำ จากนั้นทรงปลูกต้นจำปีสิรินธรเป็นพันไม้ชนิดใหม่ของโลกที่ค้นพบโดยสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย พร้อมกับทรงปล่อยผีเสื้อในโดมแมลงด้วย ส่วนที่อาคารเฉลิมพระเกียรติเรือนกระจกหลังที่ 2 ทอดพระเนตรพิพิธภัณฑ์อนุรักษ์แมลงเขตร้อนและวิวัฒนาการพืชจัดแสดงแมลงมีชีวิตที่เป็นประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อมและทางการเกษตร แบ่งเป็นหัวข้อต่างๆ อาทิ เจ้าเวหาแห่งการพรางตัว เช่นตั๊กแตนใบไม้ ตั๊กแตนขาหนามาลายู และตั๊กแตนกิ่งไม้ยักษ์ การจำลองระบบนิเวศพื้นที่ชุ่มน้ำ อันเป็นแหล่งกำเนิดของสัตว์นานาชนิด เช่น แมลงขนาดเล็กที่เป็นห่วงโซ่อาหารของสัตว์ป่า ด้วง สัตว์ป่าคุ้มครองของไทย เครือญาติ จะแสดงสัตว์ที่มีลักษณะและรูปร่างคล้ายกับแมลง เช่น แมงมุม แมลงสังคม จัดแสดงแมลงที่อาศัยอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่มใหญ่ และมีประโยชน์ต่อด้านการเกษตร เช่น ชันโรง รวมถึงพิพิธภัณฑ์และห้องภาพ จัดแสดงภาพถ่ายแมลงนานาชนิด โดยช่างภาพมืออาชีพ และงานศิลป์ที่เชื่อมโยงระหว่างวิถีชีวิตของคนและแมลง นอกจากนี้ยังจัดนิทรรศการผลงานวิชาการด้านการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช ภายใต้โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริของกลุ่มโรงเรียนต่างๆในพื้นที่อำเภอปากช่อง ที่จัดทำสวนพฤกษศาสตร์เพื่อการเรียนรู้ประโยชน์ทางยาและทางเศรษฐกิจ เช่น มะเขือเทศสีดา มะเขือขื่น และสมุนไพรในส่วนของสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยจะแสดงผลงานต่อยอดการอนุรักษ์พันธุกรรมผักหวานป่ามาสู่การแปรรูปเพื่อประโยชน์ทางเศรษฐกิจขยายสู่ชุมชน ในการนี้ทรงฟังบรรยายพิเศษเรื่องธนาคารเชื้อพันธุกรรมพืช ณ อาคารศูนย์พัฒนาและปรับปรุงพันธุกรรมพืช พันธุ์พืชเกษตรอินทรีย์เพื่อชุมชน โดยดร.เคท เอ ฮาร์ดวิก ผู้ประสานงานด้านการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชจากสวนพฤกษศาสตร์หลวงคิวสหราชอาณาจักร มีเนื้อหาเกี่ยวกับการเก็บรักษาพันธุกรรมพืชต่างๆของไทย ทั้งนี้สถานีวิจัยลำตะคองเป็นหน่วยงานในภูมิภาคของสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2541 เพื่อเป็นแหล่งวิจัยพัฒนาและศูนย์การถ่ายทอดเทคโนโลยีและการแก้ไขปัญหาวิกฤตเทคโนโลยีที่รองรับความต้องการของประชาชนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงเปิดหอศิลป์พิมานทิพย์ที่จังหวัดนครราชสีมา วันนี้เวลา 17:44 นาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จไปทรงเปิดหอศิลป์พิมานทิพย์บริเวณตำหนักทิพย์พิมานตำบลโป่งตาลองอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาที่กรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ร่วมกันจัดสร้างถวายเพื่อเป็นสถานที่รวบรวมผลงานภาพวาดฝีพระหัตถ์เป็นแหล่งเรียนรู้ส่งเสริมการอนุรักษ์และสงวนรักษาทรัพยากรธรรมชาติตลอดจนผลงานการออกแบบเครื่องประดับอัญมณีและน้ำหอมที่โปรดให้นักวิจัยของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์สกัดจากดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมนานาชนิดจำหน่ายภายใต้เครื่องหมายการค้า CM 1957 ของบริษัทสยามกริเตอร์ส 1957 โอกาสนี้ทอดพระเนตรผลงานศิลปกรรมภาพวาดฝีพระหัตถ์ในพระองค์ซึ่งทรงสนพระทัยงานด้านศิลปกรรมและทรงเข้าศึกษาหลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิตสาขาวิชาทัศนศิลป์ที่คณะจิตรกรรมประติมากรรมและภาพพิมพ์มหาวิทยาลัยศิลปากรโดยผลงานภาพวาดฝีพระหัตถ์สะท้อนถึงพระอัจฉริยภาพและพระปรีชาด้านศิลปะล้วนเป็นภาพสัตว์และดอกไม้นานาพันธุ์สื่อสารบอกเล่าเรื่องราวถึงผืนป่าสายน้ำและสิ่งแวดล้อมโดยทรงสร้างสรรค์ผลงานจิตรกรรมฝีพระหัตถ์ที่มีคุณภาพและงดงามมากกว่า 300 ชิ้นประกอบด้วยผลงานฝีพระหัตถ์ชุดเสือและชุดผีเสื้อที่มีความหลากหลายเกิดจากจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ผ่านลวดลายและปีกของผีเสื้อที่แตกต่างกันอย่างงดงามเสมือนจริงนับเป็นการถ่ายทอดความรู้แนวคิดและจินตนาการการสร้างสรรค์งานด้านศิลปะให้แก่ผู้รักงานศิลปะและเยาวชนรุ่นใหม่ตลอดจนเป็นการสนองแนวพระดำริในการทรงเป็นตัวอย่างของการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ในการนี้ทอดพระเนตรการแสดงแฟชั่นโชว์เครื่องประดับอัญมณีที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงออกแบบด้วยพระองค์เองภายใต้เครื่องหมายการค้า CM 1957 อาทิสร้อยเข็มกลัดและกำไลด้วย
ประชาชนไปลงทะเบียนสมัครเป็นจิตอาสาในโครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจอย่างต่อเนื่อง วันนี้ที่อาคาร 606 สำนักพระราชวังสนามเสือป่า มีประชาชนทุกเพศทุกวัย และกำลังพลจากหน่วยงานต่างๆ ไปลงทะเบียนสมัครเป็นจิตอาสา สมาชิกจิตอาสาในโครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ ตลอดทั้งวัน ระหว่างเวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการทำความดีด้วยหัวใจ สนองพระราโชบายของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการทำความดีโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน และเพื่อสร้างความสมัครสมานสามัคคี ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันซึ่งประชาชนสามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้ตามความถนัดของตนเอง โดยมีเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกในทุกขั้นตอน ทั้งนี้ศูนย์อำนวยการใหญ่โครงการจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำริ จะขยายการเปิดลงทะเบียนรับสมัครสมาชิกโครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ จนถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2561 ที่จังหวัดลำปาง ผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมด้วยประชาชนจิตอาสา ในโครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ ร่วมกันทำกิจกรรมความดี เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา โดยร่วมกันปลูกต้นไม้ลงบนพื้นที่แปลงปลูกป่าชุมชน บ้านผาลาด ตำบลพระบาท อำเภอเมือง เป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียว สร้างความชุ่มชื้นให้แก่ผืนป่าชุมชน พร้อมทั้งได้ปรับปรุงภูมิทัศน์พัฒนาทำความสะอาดสถานที่สาธารณะ ช่วยกันเก็บกวาดขยะมูลฝอย ตัดแต่งกิ่งไม้ และกำจัดวัชพืช เป็นการทำความดีด้วยหัวใจเพื่อส่วนรวม สนองพระราโชบาย
กิจกรรมการบริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศล นับว่าได้สร้างประโยชน์ต่อสังคมและสร้างกุศลในการช่วยเหลือผู้เจ็บป่วยให้มีชีวิตใหม่ ระหว่างวันที่ 23-25 กรกฎาคม 2561 ข้าราชบริพาร หน่วยราชการในพระองค์ พร้อมใจกันจัดกิจกรรมและร่วมบริจาคโลหิต เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ 28 กรกฎาคม 2561 ซึ่งจัดขึ้นในเขตพื้นที่ต่างๆ ของหน่วยราชการในพระองค์ ได้แก่ ห้องประชุมวิทยาลัยเทคโนโลยีจิตรลดา สนามเสือป่า สำนักพระราชวัง ศาลาลูกขุนใน พระบรมมหาราชวัง และที่ศาลามหามงคล โครงการสวนพระองค์ สวนจิตรลดา โดยมีเจ้าหน้าที่หน่วยงานด้านการแพทย์และสาธารณสุขอาทิ คณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาล มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้า กรมแพทย์ทหารเรือ สถาบันพยาธิวิทยา กรมแพทย์ทหารบก และโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช กรมแพทย์ทหารอากาศ ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปรับบริจาค นับเป็นการน้อมนำพระราโชบายของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่มีพระราชประสงค์ให้ข้าราชบริพารในพระองค์ เป็นแบบอย่างของการเป็นข้าราชการที่ดี มีจิตอาสา ความเสียสละ อุทิศตนเพื่อส่วนรวม มีความกตัญญูตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน ซึ่งโลหิตทั้งหมดที่ได้รับบริจาคทั้ง 3 วัน มีปริมาณทั้งสิ้น 315,850 ซีซี จะนำไปเป็นโลหิตสำรองสำหรับช่วยเหลือผู้ป่วยในสถานพยาบาลต่างๆ นับว่าเป็นประโยชน์ต่อผู้ป่วยที่ต้องการโลหิต ทำให้มีโอกาสรอดชีวิต เพื่อสร้างประโยชน์แก่สังคมต่อไป
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ คุณธนสรอมาตยกุล และดิฉันวีรินทิรานาทองบ่อจรัสสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ